สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินน้ำส้มกันนะคะ น้ำส้มซุปเปอร์สตาร์นะคะ นี่ค่ะน้ำส้ม ก่อนอื่นแกะกันเลยค่ะ มา หอมจัง
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยค่ะ
มีส้ม
เป็นไงบ้าง รสชาติไหน บอกรสชาติไหน
รสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ มีเนื้อส้มด้วยค่ะ รู้จักเซ็นทรัลลำปางนะคะ มีของเยอะแยะเลยค่ะ ต่อไปเป็นอะไรนะ อ๋อ ต่อไปเป็นไก่ฉีกนะคะ ไก่ฉีกแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ แกะ ก่อนอื่นแกะได้เลยค่ะ มันจะมีพริกกับกากหมูมาให้ แต่เด็กๆ กินไม่ได้นะคะ จิ๊บ
โอ้ บีบมะนาวเลย บีบมะนาวก่อนนะคะ
บีบมะนาวก่อนนะคะ มะนาวกันเลยค่ะ โอ้ย ค่ะ แข็งนะนี่ ตะเกียบคนๆ เลยค่ะ จึ๊บ จึ๊บ ก่อนอื่นเราต้องดูด้านก่อนนะคะ จึ๊บ ชิมไก่กันก่อนเลยนะคะ มีรอย ยังไม่ได้กินไก่ มีลูกชิ้นตาจะตูลุงด้วยนะคะ
จาตุรงค์
กินเลยค่ะ ลูกชิ้นโลหะนะคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ ลูกชิ้นอร่อยนะคะ
ต่อไป ต่อไป
พบกับเมนูต่อไปนะคะ
อะไรเอ่ย
ไข่นกกระทา
ไม่ใช่ มันคืออะไรเอ่ย
มันคือใบเตย
ขนมเปี๊ยะปั้นสด อ่ะ หยิบออกมาทั้งหมดเลยค่ะ
ขนมเปี๊ยะปั้นสด
ใช่
นี่ค่ะ ขนมเปี๊ยะปั้นสด
มีไส้อะไรบ้าง มีไส้ทุเรียนด้วยนะ
สตรอเบอรี่
มีไส้ทุเรียน ลองชิมไหม
แล้วกินสตรอเบอรี่สีชมพู สตรอเบอรี่สีชมพู
มันคือลูกพีชลูก ไม่ใช่สตรอเบอรี่ ลองชิมดูค่ะ ดูไส้ด้วย ชิมไส้ต่อไปสิ นี่คือไส้อะไรเอ่ย
ทุเรียน
โอเค ลองชิมดูสิ
แต่ทำไมทุเรียนมันจุดแดง ต่อไปไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราไปเอาน้ำกันค่ะ
อ๋อ
ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อ ยังไม่ได้กิน โอ้ยลูก
<laughs> กล้องเวียวไปหมดเลยไส้กรอก เอาไปคาเวียร์